Let's go out, get lit, get loose tonight. Yeah. Sing a song, get wrong, make it feel alright. Drinks on ice, stars in our eyes. Ain't got a lot of money, but you're a dime. So hey, hey, all I need is a whole lot of you every day. Day's a holiday.
ได้ รับเกียรตินะครับจากนางแบบสองท่านนะครับ ซึ่งมีดีกรีทั้งสองท่านเลยนะครับ คนแรกนะครับ คนแรกเป็นน้องพลอยนะครับ นี่คือน้องพลอย ตอนนี้น้องพลอยเรียนอยู่น้องให้น้องพลอยแนะนำตัวเองดีกว่าเนาะ อ่ะ นะ นี่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาน้องบีก่อน อันนี้คือน้องบีนะครับ เป็น อดีต ดาวมหาวิทยาลัยปีไหนนะ ปี57นะครับ อยากให้น้องบีแนะนำตัวนิดนึงนะครับเชิญครับ
ค่ะปีนะคะ ดาวมหาวิทยาลัยปี 57
ตอนนี้เรียนสาขาอะไรครับ
ตอนนี้เรียนสาขาวิชานิเทศศาสตร์ค่ะ เอกประชาสัมพันธ์
เอกประชาสัมพันธ์นิเทศศาสตร์นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว น้องหมีจะอยู่ตรงโซนกรีนวิลเลจตรงนี้นะครับ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพลอยนะคะ พี่ก็เรียนอยู่สาขาบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์นะคะ คณะวิทยาการจัดการนะคะ อยู่ปีที่2นะคะ แต่น่าอาจจะไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ คะ
Alone tonight. So come on, baby, take me home. Nobody wanna be alone, alone tonight. So come on, baby, take me home to home tonight. Nobody wanna be alone tonight. So come on and take me home. Hey, hey, all I need is a whole lot of you every day. Day's a holiday, ain't nothing we can't do, baby. Hey, hey, all I need is a whole lot of you every day. Day's a holiday.
ครับตอนนี้ NSRU Photo Club ทริปครั้งที่1นะครับ ก็เรามาพักกันอยู่ที่ร้านกาแฟ โปรไฟล์ไนนะครับ ที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับ เราก็กำลังอยู่กับ พูดคุยกับพี่ฮัทนะครับ ซึ่งพี่ฮัทเนี่ยเดินทางมาไกลจากตาคลีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ฮัทก่อน พี่ฮัทครับ รู้ข่าวทริปครั้งนี้ได้อย่าง
อ่าข่าวจริงๆแล้วเนี่ยผม น้องสาวส่งมาให้ ส่งหน้ารูปที่เป็นจัดทริปมาให้ดูก็เลยครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กับผู้มาร่วมทริป NSRU Photo Club อีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์แห่งนี้เนี่ยแหละครับ น้องพัฒนะครับ เดี๋ยวให้น้องพัฒแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันว่าตอนนี้ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ แล้วก็เรียนสาขาอะไรนะครับ
ครับชื่อนภัสกัดแป้นนะครับชื่อเล่นพัทครับมัลติมีเดียปี2ครับ
น้องเรียนสาขาวิชามัลติมีเดียคณะอะไรนะ คณะ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีครับ
อ๋อคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแล้วทราบข่าวทริป NSRU Photo Club นี้ได้อย่างไรเอ่ย
อาจารย์เอกวิทย์ไปโพสต์ในกลุ่มของห้องครับ
โพสต์ในกลุ่มของห้อง
ครับ
แล้วเราก็สนใจมาร่วมเลย
ครับ
นะโดย เพื่อนก็ไม่มีมาด้วยแล้วมาคนเดียวนี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มาร่วมทริปของ NSRU Photo Club ในวันนี้
ก็สนุกดีครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับนางแบบสาวสวยมากความสามารถนะครับ ซึ่ง งานกิจกรรมอะไรของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเห็นน้องพลอยเนี่ยแหละครับไปเป็นพิธีกรนะครับในงานกิจกรรมของมหาวิทยาลัยอยู่บ่อยๆนะครับ แล้ววันนี้น้องพลอยก็มาเป็นนางแบบให้กับ NSRU Photo Club ทริปแรกของเรานะครับ น้องพลอย ตอนนี้เรียนอยู่อะไรแนะนำตัวหน่อยฮะ
ก็คือว่าตอนนี้เรียนอยู่บริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์คณะวิทยาการจัดการนะคะ อยู่ปีที่สองแต่หน้าก็คือแบบว่าไฟออกแล้วอะไรอย่างงี้ไง
อยู่ปีที่2นะฮะก็เรียนอยู่ทรัพยากรมนุษย์
ใช่ค่ะ ทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
แล้วมาร่วมทริปของ NSRU Photo Club วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นเพราะแบบว่าช่างภาพพี่ช่างภาพบางคนแบบว่าถ่ายแล้วก็เงียบหนูว่าเอ้ยแบบถูกใจไหมอะอะไรอย่างเงี้ยกลัวพี่เขาไม่ได้รูปตามที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกนะเพราะว่าทริปนี้เป็นทริปแรก
คลิปแรก
นะแล้วก็ ตากล้องที่มาร่วมทริปในวันนี้เนี่ยมาหลากหลายมากทั้งมือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นนี่มากันเยอะมากเลยนะน้องพลอยก็มือเก่งใช่ไหม
เก่งใช่ก็แบบว่าหลายๆคนแบบเคยถ่ายหนูมาบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกนางแบบหน้าเก่าปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเห็นพอเห็นรูปตัวเอง จากตากล้องที่กล้องของใครบ้าง
ก็มี อะไรนะวิวาวอะวาว วาว วาวแล้วก็มีของพี่แจ๊ค รู้สึกแล้วก็ของพี่นงสามคน
เป็นไง
สวยนะแบบจะสวยแบบไม่เคยถ่ายแต่อยู่นิสิตแล้วมาถ่ายใสๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเออนะเราก็มี moment นี้แล้ว
เราก็ใส่ได้นะ
เราก็ใส่ได้ใส่ยะไสยศาสตร์นะไสยศาสตร์นะไสยศาสตร์
Nothing we can't do. Now, oh, I need, baby, is a little time and a whole lot of you. That's all I need, baby.
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนางแบบอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่มาเป็นนางแบบให้กับ NSRU Photo Club ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือน้องบีนั่นเองครับสวัสดีครับน้องบีครับ นี่คือน้องบีนะครับเป็น ดาวมหาวิทยาลัยนะครับ หรือว่า NSRU Freshy Girl ปีไหนนะ
ปี57
ปี 57 นะฮะน้องบีวันนี้มาเป็นนางแบบให้กับเราทริปแรกนะครับ น้องบีตอนให้น้องบีแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งว่าเรียนอะไรที่ไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะบีนะคะ อยู่ปี 2 ค่ะ คณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์ค่ะ
น้องบีเรียนเอกประชาสัมพันธ์นะครับ ก็น้องบีเป็น ดาวปี 57 นะครับ ก็ถือว่าปีเป็นพรีเซนเตอร์ของมหาวิทยาลัยเลยนะครับ ก็ได้มาช่วยงานของประชาสัมพันธ์อยู่บ่อยๆนะครับ ทีนี้ถามความรู้สึกน้องบีนิดนึงครับ เป็นอย่างไรบ้างกับการมาร่วมทริปของ NSRU Photo Club ในครั้งนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ก็สนุกค่ะ พี่ๆดูแลดีมากเลยค่ะ
ดูแลนะฮะก็ดูมีใครก็อยากดูแลน้องบีเป็นพิเศษแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้น้องบีได้เชิญชวนละกันนะครับสำหรับ ท่านที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะว่าถ้าเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาเรียน ไม่ว่าจะเรียนอย่างเช่นเรียนถ่ายภาพหรือมาร่วมทริปชมรมถ่ายภาพอะไรอย่างนี้ใช่น้องบีเชิญชวนหน่อย
ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนถ่ายภาพนะคะ ทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็มีสาขาวิชานิเทศศาสตร์นะคะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือ NSRU Photo Club นะคะ ชมรมของเรานะคะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้าร่วมกันได้นะคะ สนุกค่ะ
โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องบีมากๆนะครับ ที่มาเป็นนางแบบให้กับทริปแรกของ NSRU Photo Club ในครั้งนี้นะครับ มีโอกาสหน้านะครับ ก็คงจะได้รบกวนน้องบีอีกเรื่อยๆนะ ยินดีเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณน้องบีด้วยครับ ขอบคุณครับ
It's a whole lot of you and me all night. Let's get it right. Nobody wanna be alone, so come on, take me home. Nobody wanna be alone, be alone, baby. And no, you don't wanna be alone tonight.